โอ้
ไม่ได้มือได้โชว์ตังวอรีบว่างความวันนี้มึงเร็วเร็ว
<laughs>
ไม่ก็น่าไม่เดินวันนี้นะไม่มันไม่ได้ ไม่ได้อะไรไปทำเกี่ยวอยู่
กำลังตามปลาอยู่
ที่ความตายอะไรรู้แล้ว
<laughs> เนี่ยส่วนหน้าเรากำลังจะตามปลาจับปลาอยู่จะได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
มันได้เกี่ยวไว้ตรงนี้มันไม่
ดูก่อนนั่นนะมาแล้วปลามาแล้ว
ไปไหนกันเลย
ศูนย์แล้วเรา ที่จอเปล่าๆแล้ว
ไม่มีได้อ่ะ เดี๋ยวนี้ หน่วยเล่นตู้เลยที่กูด้วยแล้ว
ที่พูดแล้ว
ที่กูไม่ว่า เหนียวว่าด้วย ไม่ได้นะว่าเพื่อนมันเลย ที่กูดันเป็นหมาบ้าน มาหน่วยไปแล้ว
ยังไม่เห็นปลาที่เว้ยไม่ได้จอเปล่าๆนี่ อันนี้ที่ ปลายังไม่เข้ามาที่
ยกเล็กว่างเลยเยอะแต่ว่านั่นแหละ มานี่นะ
เอาไว้ที่ต้น
ยัง เอาปลาเข้ามาแล้วปลาเข้ามาแล้วนะก็แดงๆนั่นปลาแล้ว
ไม่เรียกที่โน่วันไหนโน่
มาที่บ้านเมืองรัฐ
ปลาแดงๆนั่นนะปลา มาแล้วเข้ามาแล้ว
กี่โมง มาเลยยาย
แต่ถุงเลยนะมาล้อมาเทว่างลงพ่อ
นั่นแหละปลาที่เป็นจุดแดงๆนั่นแหละ เอาเข้ามาแล้วมันจะวางได้มาเนี่ยทับเรือแล้วเรา กดแจ้ เอาละก็ปลาเข้ามาแล้วปลาเข้ามาแล้วอะไรจุดแดงๆนั่นแหละเราจะตามอยู่ วางแล้ววางแล้ว วางแล้ววางแล้ววางแล้วเมื่อกี้นี่มาจุดแดงๆปลาวางแล้ววางแล้ว วางแล้ววางแล้วอ้าวเอามาแล้วเข้าไปเอาเข้าไป เอาไป วางแล้ววางแล้ว เนี่ยกำลังปล่อยวันแล้วเมื่อกี้นี่มาปลา ปล่อยวันแล้วปล่อยวันแล้วอ้าวเล่นเข้าไปตายเล่นเข้าไป เลี้ยวโค้งแล้วเลี้ยวโค้งแล้วเลี้ยวโค้งแล้ว จะมีไม้จะเข้าไม้ปลาเมื่อกี้นี่เข้าในโซน่าแล้ว อ้าวกำลังวางวันอยู่กำลังวางวันอยู่ อย่าเลี้ยวโค้งแล้วอย่าเลี้ยวโค้งแล้ว ปล่อยเข้าไปอ้วนปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเอา ปล่อยเข้าไป เติมเข้าไปท้ายอีกครั้ง โน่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 ปลาอยู่หัวคันแล้ว จะรอบแล้วจะรอบแล้วจะรอบแล้วจะชนกันแล้ววันจะชนกันแล้ว วันจะชนกันแล้วเอา ปล่อยวันไม่หมดวันนี้ปลาไม่ค่อยเท่าไหร่ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ